ขอราคาตึก ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่
ตอนแรกอะพี่ก็อัดคลิปแถวๆนี้แหละช่วงที่ทำช่องใหม่ๆอะเราจำเป็นต้องมีสามชั้นสำหรับพนักงานไม่ถึงสิบคนหรือเปล่า นี่
นอนไหมนอน
นี่ก็คือเขา request ขอห้องนอนหนึ่งห้อง
ผมพูดตอนไหน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง Gaming ครับวิดีโอนี้ Office Tour ครับผมมาไป เดินระวังหน่อย นี่เราอยู่บนรถบรรทุก เป็นเกมโปเกมอนภาคสาม
อ้าวถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แล้วพี่ไทเกอร์จะใส่สูทมาทำไมเนี่ย
วันนี้เป็นประชุมตอนเช้ามาถอดก็ได้
เอ้ยถอดมาฝากไว้ที่ผมได้พี่ ก็พามาดูบ้านหลังใหม่นะฮะ
ก็วันนี้ครับพามาออฟฟิศนะครับแล้วก็เป็นที่ทำงานของเด็กในทีมด้วยนะฮะถามว่าทำไมเราต้องออฟฟิศใหญ่ขนาดนี้ด้วยเป็นช่องเกมเพราะว่าส่วนตัวก็ใช้ตรงนี้ทำบริษัทของตัวเองด้วยนะครับก็จะเดี๋ยวจะมาดูกับพื้นที่กันว่าทำอะไรกันบ้าง
พื้นที่นี้กี่ตารางวาพี่พอทราบปะ
ชั้นหนึ่งน่าจะสักหกสิบตารางเมตรไหมคืออ๋อแต่ว่าเราก็เราใช้ประมาณสักสองชั้นก็จริงๆพื้นที่ใช้สอยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้เพิ่งลงพื้นกันไป ด้านล่างเนี่ยจริงๆตอนแรกจะใช้เป็น ออฟฟิศกับครัวนะครับอ่าสองล็อตแรกนะมันก็จะเป็นประมาณแบบโต๊ะทำงานโต๊ะรับแขกฝั่งของบริษัทของผมเองก็คือเป็นเอเจนซี่การตลาดออนไลน์นะครับแล้วก็ด้านหลังก็น่าจะเป็นประมาณโซนครัวสาเหตุที่ต้องย้ายมาตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอยู่กันในโฮมออฟฟิศและช่วงหลังๆรับแขกเยอะก็เลยคิดว่าย้ายมาในพื้นที่ที่ มันมีพื้นที่ให้แบบต้อนรับแขกเยอะขึ้นดีกว่าแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือน้องในทีมบอกว่าให้เปิดเป็นร้านการ์ดไปเลยถ้าที่มันจะสะดวกขนาดนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่แค่แบบใกล้ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ป่ะ
บี ที เอส
บี ที เอส เออใกล้ บี ที เอส อ่ะก็คือพูดง่ายๆจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับเอเจนซี่การตลาดออนไลน์ให้แบบน้องๆในออฟฟิศอะมานั่งทำงานกันด้วยแล้วก็สามารถใช้รับลูกค้าได้ด้วย
ถ้าช่องนั้นโตไวนะก็ไปกด subscribe กันได้นะฮะ อนาคตอาจจะมีก็ได้ร้านการ์ดอะแล้วเราก็ย้าย อันนี้ขึ้นไปชั้นบน
เออผมผมก็ไม่เปิดเอเจนซี่การตลาดแล้วทำร้านการ์ดอย่างเดียวตรงนี้จะทำเป็นครัวแต่ว่ารอช่าง built-in เข้ามาวัดนู่นนี่ก่อนเพราะว่า step แรกของเราคือทำพื้นกับปรับแบบตกแต่งภายในแบบปรับไฟทาผนังอะไรพวกนี้ทำเสร็จหมดแล้ว ขาดพวกครัวเอ่อเดี๋ยวจะมีแอร์แล้วก็มีแบบพวกของตกแต่งอื่นๆนะครับอันนี้สปอนก็เข้าได้นะครับ
อันนี้คือครัวปิดเลยครับพี่
ตรงนี้จะทำเป็นที่ปิด จะได้กลิ่นไม่เหม็นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำใต้ตรงนี้เวลาแบบขี้แตกอ่ะมันก็จะไม่เหม็นเข้ามาในโซนออฟฟิศส่วนข้างหน้าเนี่ยจริงๆซื้อประตูมาตรงนี้แต่ว่าไม่รู้จะใช้ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าซื้อมาแล้วแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรด้วยจริงๆมันเป็นแบบประตูกระจกแบบสไลด์ที่มันค่อนข้างสวยอ่ะเพราะว่าชอบสีแต่แค่แบบมันมีมุ้งมาด้วยอ่ะมันเหมือนมันใช้เป็นแบบ outdoor อ่ะ เออตอนแรกจะใช้เป็นแบบประตูประชุมข้างบนแต่ว่าแบบมันมีมุ้งมาให้แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรตรงนี้นะครับจริงๆมันเป็น ตึกแถวประมาณห้าสี่ชั้นรวมชั้นลอยด้วยก็ห้าชั้นก็ได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าแต่ว่าใช้จริงน่าจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำทีละส่วนก็พอ ถ้าใช้จริงๆนี่ผมว่าอยู่กันได้เป็น สี่สิบห้าสิบคนได้ไหมเนี่ย
น่าจะถึงอยู่
เออช่อง YouTube เรามันต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
นี่ก็คือเขา request ขอห้องนอนหนึ่งห้อง
ผมพูดตอนไหน
บอกว่าขอที่งีบ
อ๋อถูกต้องครับที่งีบกลางวันครับ
ทุกคนคิดดูว่าขนาดคนดูอ่ะดูคลิปผมยังหลับอ่ะและไอ้คนตัดอ่ะมันจะขนาดไหนอ่ะ อ่าตรงนี้จริงๆเรียกว่าชั้นลอยแล้วกัน
เป็นชั้นหนึ่งครึ่ง
เออเป็นชั้นหนึ่งครึ่งตอนแรกกะว่าตัดต่อของช่อง YouTube จะมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าในช่วงแรกๆออฟฟิศด้านล่างคนยังไม่เยอะเดี๋ยวให้ไปนั่งข้างล่างกันก่อนก็ได้จะได้ไม่เหงา แต่ปัญหาคือแบบเวลามันทำเอเจนซี่การตลาดอะมันจะมีฝั่งครีเอทีฟเว้ยที่มันต้องใช้สมองในการเขียนเยอะๆอะเช่นแบบ ส่งอีเมลหาลูกค้า พิมพ์บทความ การตลาดอะไรพวกนี้นะครับทำโซเชียลมีเดียและไอ้คนตัดต่อของเราเนี่ยบางทีเปิดเพลงเสียงดัง ตัดต่อแล้วแบบ <laughs> ไม่ปิดไมค์อ่ะไม่ปิดไม่ปิดลำโพงอ่ะเสียงมันดังอยู่เออ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแบบมันมันก็ควรจะแยกระหว่างตัดต่อกับโซนใช้เสียงแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคนตัดต่อบอกว่าอยู่ได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถามความคิดเห็นของคนที่เป็นฝั่งเขียนบทความ โซนนี้จริงๆจะทำเป็นห้องประชุมก็จะมีแบบพวกแบบกระจกสไลด์เปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวข้างหลังค่อยเคลียร์ของแล้วมันก็น่าจะสวยงามขึ้นก็คิดว่าตรงนี้จะไว้รับลูกค้าหรือว่าไว้ถ่ายคลิปก็ได้เหมือนกันถ้าจะทำช่อง YouTube เพิ่มคือใจจริงอยากจะได้พื้นที่เยอะๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้อย่างออฟฟิศเก่าอ่ะมันก็มีแค่ห้องเล็กๆห้องเดียวที่ใช้ในการถ่ายคลิปมันทำให้แบบเวลาเราทำอะไรมุมต่างๆอ่ะมันจัดการค่อนข้างยากแบบมันดูซ้ำๆน่าเบื่อน่าเบื่อก็เลยอยากจะได้มุมเยอะขึ้น
อาจจะแบบเผลอๆอาจจะทำสตูก็ได้นะแบบว่าสตูรีวิวสินค้าเผื่อมีลูกค้าส่งของมาให้รีวิวอย่างสปอนเซอร์เช่น เครื่องทำความสะอาดดูดเครื่องดูดฝุ่นมันก็เคยมีมาก่อน
ใช่ รีวิวได้หมดช่องเกมเป็นเป็นช่องเกมที่มีผู้ติดตามอายุเยอะ เป็นพ่อบ้านใจกล้ากันส่วนมาก สากกระเบือยังเรือรบรถเบนซ์ก็ยังสปอนเซอร์ได้นะครับ
และนี่ก็เป็นความลับของพี่ไทเกอร์นะครับ
อันนี้คือที่เก็บของของที่บ้านเมื่อก่อนนะฮะ ก็จะมีพวกแบบเครื่องจงเครื่องจักรซึ่งจริงๆตรงนี้หน้าต่างเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมานั่งทำใหม่เหมือนกันนะ เออแต่ว่าตรงนี้ทำไม่ยากแค่ซื้อมาแล้วก็แปะ แต่ว่าด้วยความเป็นว่าตรงนี้มันเป็นแบบตึกแถวที่มันไม่ได้อยู่ในโครงการใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยคือที่บ้านก็จะชอบให้มันมีแบบ เหล็กอย่างเงี้ย
กลัวมันตกกลัวมันตก
เออ กลัวไม่กลัวโจรปีนเข้ามา
อ๋อ
สสมัยก่อนที่พี่อยู่ประมาณยี่สิบปีที่แล้วอะโจโจรเยอะเออสมัยนี้น่าจะน้อยลงแล้วแต่ว่าแบบมันก็ยังควรจะต้องระวังอยู่อะแต่ปัญหาคือมันจะไม่ค่อยสวยอะเนาะ
โจรชุมใช่ไหม เออ
คือคือสมัยนี้คนเขาไม่ค่อยชอบให้มันมีอย่างนั้นมันรู้สึกอึดอัดอะ
วินเทจไง
อืม
เอ้ยแต่ว่าเรายังขาดโต๊ะ table อยู่นะสปอนเซอร์เขาได้ใช่ไหมพี่
ก็ได้ทุกอย่าง
นั่นก็คือยังไม่มี <laughs> ก็รอ
กราบสปอนเซอร์นะครับ
ขอเป็นแบบ economy ที่สามารถปรับได้ นั่งได้เพราะว่าพอนั่งทำงานนานๆอ่ะมันจะง่วงนอนมันจะสับผงกอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบถ้ามันสไลด์ขึ้นมาปุ๊บเราก็ยืนได้
เออเปลี่ยนเปลี่ยนท่านั่งท่าทำงานบ้าง
<laughs> ยืน ยืนหลับ
คืออันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับช่อง YouTube เลยนะพนักงานอยากได้ล้วนๆลืมอธิบายจริงๆตรงนี้มันเป็นตึกแถวของที่บ้านของผมเอง บ้านผมจะมีอย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ ล็อตแล้วผมก็ขโมยมาล็อตหนึ่งเพื่อทำเป็นออฟฟิศนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆออฟฟิศเก่ามันพื้นที่น้อยแล้วมันแบบคนเริ่มเยอะแล้วมันไม่มีพื้นที่ในการถ่ายคลิปด้วยก็เลยย้ายมาดีกว่าแถมที่นี่มันเดินทางง่ายกว่าด้วยแล้วก็แบบมีอะไรให้น้องๆกินได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันจะเป็นส่วนของบ้านผมเองแหละแต่ว่าเรากั้นมาแยกออกจากกัน น่าจะเป็นห้องพระมั้งถ้าจำไม่ผิด
ผมว่าส่วนนี้น่าจะเป็นห้องเก็บพ็อปไหมพี่
เก็บของเก็บ prop เก็บเอกสารแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่สองด้วยเพราะว่าชั้นล่างมันมีห้องน้ำแค่ห้องน้ำเดียว
ก็เป็นพวกแบบเก็บชุดเก็บนั่นเก็บนี่เก็บสินค้าที่เขาส่งมาให้
อืม
อืม
จริงๆข้างหลังมันจะเป็นถนน ที่รถมันวิ่งผ่านได้นะแต่ว่าช่วงหลังๆมันไม่ค่อยเสียงดังแล้วตอนแรกอะพี่ก็อัดคลิปแถวๆนั้นแหละช่วงที่ทำช่องใหม่ๆอะ
แต่เสียงมันมาใช่ไหม
เออแต่ว่ามันชอบมีรถมาขายผลไม้ไปแต่ช่วงหลังๆมันมันไม่ค่อยมีแล้วบอกกันว่าหลังๆอะไม่ค่อยได้อัดคลิปตอนกลางวันแล้วด้วยทำแต่ตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางวันเจอลูกค้านู่นนี่นี่ก็ไปเจอลูกค้ามานะครับผมไม่ได้เป็นพี่ชาวีนะฮะใส่สูทไปทุกที่
พี่ชาวีพี่จะพี่จะใส่สูทมาทำไม
อันนี้คือชั้นสาม เอาไว้เก็บพนักงานเวลาไม่ตั้งใจ สั่งให้เขามาอยู่ตรงนี้แทน ตรงเนี้ยอยากจะได้เป็นสไตล์แบบแนว loft ในความเป็นจริงนะแต่ว่าทำเก็บไว้ก่อนข้อดีคือแบบพอมันเป็นชั้นสามอะพื้นที่มันสูงแล้วมันทำเป็นสตูดิโอถ่ายอะไรได้เยอะ
อืม
อย่างถ้าเป็นที่อื่นเขาก็อาจจะใช้เป็นแบบพื้นที่ในการไลฟ์สดอ่ะ
อืม
ตั้งไฟสวยๆไลฟ์สดขายของอะไรเงี้ย
ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นห้องสตูไม่พออาจจะเป็นแบบว่าสามารถจัด station ในการทำพอดแคสต์เรื่องมันเป็นเรื่องของอนาคตเราอาจจะเชิญ เอ่อ influ มาพูดคุยกันได้
เออจริงๆมุมนี้ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้งานได้ได้เยอะมากแต่แค่ขี้เกียจตกแต่งตอนนี้เพราะว่า แค่นี้สองชั้นเนี่ยก็อยู่กันไม่
งบก็บานอยู่นะพี่
มันก็บานแต่ว่าแบบเราจำเป็นต้องมีสามชั้นสำหรับพนักงานไม่ถึงสิบคนหรือเปล่า
อืมแต่แต่ว่าชั้นเนี้ยผมว่ายังไงก็อาจจะต้องมีในอนาคต
มีอันนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็อันนี้ทำเผื่อไว้แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะทำให้เสร็จละห้องนี้จะเป็นห้องเล็กๆเดี๋ยวเสียงมันจะก้องนิดนึงนะครับก็จะทำไว้แบบ สำหรับอัดคลิปนะครับเวลามันต้องใช้อัดคลิปจริงๆเพราะเวลาขึ้นมาชั้นสามมันน่าจะเสียงจากด้านล่างไม่มาถึงแล้วเพราะฉะนั้นทำเป็นห้องแบบเก็บเสียงจริงๆแล้วก็อัดคลิปอะตรงนี้น่าจะสบายอยู่
ตอนนี้ขาดอะไรอยู่ครับพี่สำหรับ เผื่อมีลูกค้าเข้ามา
ตอนนี้เหรอ เอ่อตอนนี้ขาดแอร์ขาดประตูกระจกอ่าประตูกระจกที่ต้องกั้นระหว่างห้องอันนี้ก็จริงๆก็ใช้ถ้ามันสวยได้เนี่ยมันก็จะใช้ถ่ายคลิปได้ดี
อืม แล้วก็แบบแผ่นกันส่งกับแผ่นกัน
แผ่นกันเสียงระบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทำไปได้เลยเพราะว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับยูทูบเบอร์แล้วแบบสมัยนี้คืออุปกรณ์มันแบบ สมองระเบิดอะศึกษาที่นึงอะ อะอย่างห้องเนี้ยจริงๆพี่ mark ไว้หมดแล้วนะว่าแบบมันต้องมีสำหรับใส่สายแลน สำหรับสวิตช์แอร์อะไรเงี้ยจริงๆก็คือเก็บไว้หมดแล้วล่ะ แล้วก็ถ้าห้องนี้เต็มอีกเนี่ยจริงๆก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้นะ
แต่คิดว่าน่าจะไม่น่าจะได้แค่นี้
ชั้นสามน่าจะยังไม่มี interior
ยัง
แต่ว่ามีแค่ระบบไฟเออเพราะว่ายังไม่รู้ว่าอยากจะใช้ทำอะไร
แปลว่าก็น่าจะมีแค่ชั้น
ชั้นหนึ่งกับชั้นลอย
หนึ่งชั้นลอย
อืมจริงๆชั้นล่างตอนแรกอะ มันแบ่งเป็นสามล็อต ล็อตแรกจริงๆจริงๆ plan ว่าจะกั้นทุกทุกล็อตเลยแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วมันดูอึดอัดมากเลยที่แบบตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นแค่แบบ อย่างเงี้ยแค่เนี้ย ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยปล่อยปล่อยโล่งดีกว่า จะได้ดูมี area มากขึ้นแต่ว่าปกติเราก็จะกั้นตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นครัวกับห้องน้ำคือแบบไม่อยากจะให้คนมองจากประตูเข้ามาแล้วแบบเห็นอะไรที่มันแบบอ่าแบบเป็นแบบส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวพนักงานอะไรเงี้ยก็เลยใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่าส่วนด้านหน้าก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำประตูเป็นแนวไหนดีให้มันแบบสวยด้วยแล้วก็แบบ ดูรับแขกด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูเปิดเผยมากเกินไปแต่ว่าตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าจะแบบเข้ามาแล้วเนี่ยมันควรจะมีโลโก้แบบธุรกิจกับโลโก้ปวดหลัง Gaming อยู่ที่เดียวกันไหมมันดูตลกเนี่ยอารมณ์เหมือนเวลาเราไปเข้าออฟฟิศที่แบบตึกใหญ่ๆอ่ะที่มันจะชอบมีโลโก้ธุรกิจหลายๆอันติดเออมันดูมันดูตลกดีเลยปัญหาอย่างหนึ่งของตึกแถวอ่ะคือมันไม่มีพื้นที่สีเขียวเว้ยคือแบบเวลา เวลามันนั่งอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรานั่งเอาหน้าเข้าผนังอย่างเงี้ยทำงานอ่ะมันอึดอึดอัดอ่ะเออคือวิธีเดียวก็คือเดินออกไปเที่ยวข้างนอกแบบเบรกสิบนาทีหรือว่าไปกินข้าวกลางวันเดินไปเซเว่นอะไรเงี้ยซึ่งที่นี่ก็ดีหน่อยเพราะมันมันใกล้เซเว่นมันก็แบบมีมีร้านอาหารมีร้านกาแฟอะไรให้เด็กไปซื้อมันมันก็พอได้อยู่
อืม
เออตัวเลือกการตั้งโต๊ะก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งคือหันเข้ากำแพงสองฝั่ง แต่ว่าอันที่ชอบมากกว่าก็คือ ทำเป็นโต๊ะตรงกลางแล้วก็ให้คนหันหน้าชนกัน
ก็ feel เหมือนพนักงานออฟฟิศเลย
จริงๆขึ้นอยู่กับสายไฟด้วยว่าเราลากสายไฟ <laughs> เราวางสายไฟมาวางก่อนเลย
เพราะว่าไอ้บ้านบ้านบ้านหลังนั้นอ่ะเราก็ลากจากฝั่งกำแพงมาแหละแล้วก็ต่อปลั๊กขึ้นมาตรงกลางซึ่ง มันไม่ได้ลำบากแต่ว่าพอมันเป็นบ้านกว้างแล้วอ่ะแล้วโต๊ะมันแคบอ่ะแปลว่าสายไฟมันก็ต้องยาว
แต่นี่พี่ก็ใส่สายมาให้หมดนะพี่พี่บอกเขาใส่รัวๆเลยแบบอะไรใส่ได้พี่ใส่หมดเลย
แล้วเรื่องเน็ตเนี่ยน่าจะแบบสองอันแน่ๆโดยตรงละ
เน็ตเหรอพี่ว่าถ้าเราติดชั้นชั้นลอยอะอย่างแรกก็คือพอนะแต่ว่าถ้าติดมันก็จะไปไม่ถึงชั้นสามแต่ว่าชั้นสามพี่ต่อสายแลนเผื่อไปแล้วเพราะชั้นสองก็ไม่ต้องมีก็ได้มันแค่ห้องน้ำ
อืม อืม
ดังนั้นสปอนเซอร์เราเตอร์
<laughs> เข้ามาได้หมดเลย
ครัวนะครับจริงๆตรงนี้มีแบบแล้วก็เดี๋ยวเรียกคนเข้ามาประเมินราคาแล้วก็คืออยากจะได้เป็นแบบเคาน์เตอร์เนาะ เออ ด้วยการที่ว่าที่มันค่อนข้างจำกัดเพราะว่ามันก็จะมีแค่นี้บวกกับว่าแบบพอมันเป็นออฟฟิศด้วยอ่ะเราไม่อยากวางของแบบเละเทะอ่ะแบบจินตนาการเดินไปเจอแบบกระดาษทิชชู่สต็อกวางอยู่อะไรเงี้ยจริงใจจริงก็อยากจะได้แบบเป็นตู้ built-in เก็บของให้มันเรียบร้อยหนึ่งสิ่งที่พี่อยากได้มากคือตู้กดน้ำเพราะว่าที่บ้านที่บ้านเก่าไม่มีตู้กดน้ำ
อืม
แล้วมันแบบลำบากมากพี่ก็เลยอยากได้หนึ่งอันแต่ว่าตู้กดน้ำเนี่ย มันก็ต้องมีแทงน้ำเว้ย
ใช่ตู้ที่ใช้ต้องใช้ถังน้ำอย่างนี้ป่ะ
เออใช่อย่างนั้นเลยจริงๆสมัยใหม่มันก็มีแบบเสียบถังน้ำเข้าไปด้านล่างได้ด้วยนะแต่ว่าพี่ก็เออยังยังไม่ได้ดูแต่ว่าปัญหาของตู้กดน้ำคือมันจะต้องมีแบบ
อ๋อ อ๋อ
แทงถังน้ำวางไว้บ้างพี่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมั้งแบบเอาไปเก็บซ่อนไว้ในนี้บ้างก็ได้แต่ว่าแบบแค่ต้องไปซื้อบ่อยๆอ่ะเออไม่ใช่ปัญหาที่ต้องคิดเยอะมากแต่ว่าก็เผื่อไว้หน่อยก็ดีเพราะอยากเราก็อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบมาทำงานที่นี่แล้วมันแบบสบายอ่ะอันนี้พี่ซื้อไฟเนี่ยมาตั้งหลายอัน
อืม
ตอนแรกจะมาใช้แบบฉายแบบวางของให้มันแบบเป็นมุมสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคิด use case ไม่ค่อยออกก็เลยติดมั่วๆไปก่อน
เนี่ยเรื่องของอนาคตละ ร้านการ์ด <laughs> จุ่มจุ่มโชคโจเกลือช็อป
แล้วถ้าพี่เปิดร้านการ์ดเองอะพี่ไม่เอาการ์ดมาเปิดเล่นหมดอ่ะ
อาจจะโอ้พี่อาจจะต้องไปจ้าง influ ช่องการ์ตูนครับพี่
เออ
ช่องหนึ่งช่องช่องช่องนึงเขา
ช่องหนึ่ง
rate ถูกมาก
เจ้าผิง
<laughs> อยู่ใกล้ตัวนี่แล้ว
อัน อันแคนดี้บอย
<laughs> โอ้โห
ตอนแรกตัวเนี้ยมันเป็นรางนะจริงๆนี่เป็นรางไฟนะ
ครับ
ไอ้ที่มันอยู่ด้านหลังอะ
ครับ
แล้วก็แบบตอนแรกอยากจะทำเป็นแบบโลโก้ป้ายอะแล้วก็แบบชี้เข้ามาเป็นแบบโลโก้โลโก้อืมอืม
อ๋อยิงไฟเข้าไปที่โลโก้
เออเออแต่ว่ารู้สึกว่า ระยะมันยังไม่ค่อยได้บอกกับว่าแบบยิงไปแล้วมันดูร้อนอะคือแค่เนี้ยไฟก็เยอะแล้วนะแล้วมันก็ร้อนแล้วนะ
อืม
นี่คือต้องอาศัยการมีแอร์เยอะๆเลยนะไม่ไม่งั้นคือแบบร้อนมาก
อืม ซึ่งอันนี้ก็เป็นตอนแรกอยู่เขาเรียกว่าเฟสแรกแล้วกัน
เออคือปัญ เออคือปัญหาของการมีออฟฟิศแล้วให้คนมาทำงานเยอะคือมันจะมีการคำนวณระดับความสว่างของไฟอยู่อะถ้าไฟมันน้อยไปคนมันจะปวดตาไว้คือสาเหตุหนึ่งในสาเหตุที่โทชิเวลามันตัดเสร็จแล้วมันชอบหนีไปนอนอะ
อ๋อ
เพราะว่ามันปวดตาแล้วมันน่าจะเป็นเพราะว่าไฟในห้องทำงานมันไม่พอสำหรับคนสองสามคน
พอมันเป็นคือตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงของเฟสแรกของการเดบิวต์
เออ
ออฟฟิศใหม่อยู่ก็เลยอยากจะถามพี่ว่า เอาเอาขอราคาตึกราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่พอบอกได้ปะ
ราคาตึกเหรอ คือพี่ก็ไปถามพื้นที่ข้างๆมาตึกแถวเขาว่า
ติดถนนใหญ่ด้วยนะ
ห้าถึงเจ็ดล้าน
เหรอ
กลางๆเนี่ยเออ
อยู่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้ห้าง
คือแถวเนี้ย
ถนนใหญ่
พอรถไฟฟ้ามันขึ้นน่ะแล้วที่ดินมันก็แพงอะไรเงี้ยแต่ถามว่า
อืม
ขายได้ไหมก็ขายไม่ได้หรอกนะแต่ว่าก็ไม่มีไม่ไม่มีใครตั้งถูกกว่านี้แล้วเพราะว่าถูกกว่านี้ก็ไม่ไม่
ใช่ผมว่าเจ็ดล้าน
make sense แต่ว่าแบบ
อืม
ถามว่าคนที่ซื้อเขาก็ต้องเอาไป renovate ต่อมันก็อยู่ยากอยู่แต่ว่าโดยรวมถ้าอันนี้อ่ะห้าถึงเจ็ดอ่ะเราแต่งไปอีกประมาณสักพี่ว่าเกือบเกือบล้านเออ
อืม อืม
ก็น่าจะสัก แปดแล้วกันอ่ะตีไปสิบแล้วกันนะสองหลัก บวกเอง
แล้วใครนะครับอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเราในการต่อเติมอะไรก็สามารถติดต่อได้นะฮะหรือว่าให้กำลังใจกันก็ได้ถ้าใครไม่มีงบนะครับผม
ใครเป็นมีสปอนเซอร์ก็สปอนเข้าได้นะครับใคร
อืม
donate ห้าสิบบาทก็ช่วยได้นะครับอย่างน้อยก็
อืม
ซื้อเครื่องทำกาแฟให้น้องในทีมผมได้หนึ่งเครื่องอะไรอย่างนี้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแค่อยากจะมาโชว์อัปเดตให้ทุกคนดูว่าแบบตอนนี้ชีวิตเราไปถึงไหนแล้วช่องเราจะล่มจมหรือว่าจะไปรอดต่อก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
เออแล้วก็ตอนนี้ member นะครับห้าสิบบาทก็สามารถเป็นได้แล้วนะถือว่าเลี้ยงกาแฟพวกเรานะครับคนละมื้อคนละแก้วอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็มี
ครับ
member ระดับสามร้อยบาทด้วย artwork คือแบบโคตรสวยอะโคตรสวยจริง
เออหากใครที่ยังไม่ได้สมัครแล้วอยากได้ภาพนะฮะก็สามารถสมัครแล้วก็ไปกรอกแพลตฟอร์มได้ว่าอยากได้ตัวอะไรอะไรยังไงนะฮะ
เออ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าจะ อี พี หน้าจะต่อเติมไปยังไงก็ รอดูเลยนะครับผม
ต้องแต่งอีกเยอะเลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์บอกได้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกวันนี้ขอทุกคนมีความสุขมากครับสวัสดีครับ